มันไม่ อืม อืมสุสานนี่โดดเลยนี่โดดโดดเลย
เฮ้ย
เจอตรงไหนโดดตรงนั้นเลย อุ้ยคนเยอะชิบหายเลย แยกมาตรงนี้ก่อนแยกมาตรงนี้ก่อน ตามมานะอ๋อใครลงวะนายโชคดีนะ วีเด็กเรามาลงตรงนี้ก่อนเถอะ
นี่
เออตรงนี้ยังพอมีของ มันไม่ดูดูจากบนฟ้าไม่มีคนลงหรอก ในเวลาปล้นเสบียง
เฮ้ยงั้นต้องลงจอดตรง ที่จอดเครื่องบินเลย
ยืด ชึบโคตรเท่ เกมโคตรสมจริง ได้เหรียญหนึ่งอันก็ยังดีหาค่อยหาตู้เอา
เกมดินน้ำมัน
โอ้ก็ยังชั่วมีเกาะแล้ว
ได้เจอ เอ เค แล้ว
เกาะถึกเป็นเหตุสังเกตได้ เฮ้ยกระเป๋าหนึ่ง ตรงนี้มีคนจริงๆเหรอวะ มีถังเอ้ย
เฮ้ย
กระเป๋าสอง อุ้ยมีเหรียญมีเหรียญตั้งสี่บาท หรือชึบในตู้คอนเทนเนอร์มียามีใครมีกระเป๋าสองยัง
ยัง
มานี่มานี่กระโดดอยู่เนี่ยหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งมานี่มากระเป๋าสอง มันมีคนกันไม่มี เหมือนคนทั่วไปกำลังตรงนี้ ไปไหนเราขึ้นข้างบนแล้วเหรอ อืมไม่เอาก็ช่างนะ
เฮ้ยมี เอส ดี ไปแทน
เออชิบโอ้ no yes สกา นะคนทั่วไปมาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวจะทิ้งกระสุนให้สักอัน
ได้
เอาไป มันทิ้งยังไงวะเออ
อ๋อ
เอาไป เออเดี๋ยว ขอเอาให้สัก สิบห้ากระสุนแล้วกันเอาไป
เฮ้ยนับกระสุนได้นำมา
เออเกมเริ่มสมจริงขึ้นเรื่อยๆแล้ว นายได้ก็ไปมาเอากระมาเอากระเป๋าสองมา
อืมได้แล้ว
อย่าบอกนะว่านายเอาตรงนั้นน่ะ จริงด้วยเจ๊เกินนั่นจับสัก เออชึบ เออชึบปืนชาร์จได้แล้วจ้า ตอนนี้กูก็ไร้เทียมทานซะแล้ว ใครรัววะ
ว้าว
ไปไกลได้เลย
เฮ้ยมันคือมีแต่สายซุ่มยิงแค่นี้เพราะว่า เห็นแต่สไน
อ้าวหลุดอีกแล้ว
อ้าวกดไม่ได้
เกมดีคุณภาพดีจริง
ดูนิดนึง
หลุดเลยเกมดีคุณภาพดีจริงๆ จี เอ็ม ก็ไม่แก้ไขด้วย อืม ตายยังดูด้วยนะ ตายยัง
เฮ้ยยังคงอยู่
ยืนต่อไปเป็นหุ่นไล่กา
ยังคงรออยู่ตรงที่เดิม
ก็ยังดีกว่า อาร์ โอ วี อ่ะ เข้ายากชิบหาย เฮ้ยเกือบตาย
เฮ้ย
เอ้า
อ้าวอยู่ดีๆเน็ตคือเป็นเก้าเก้าเก้าแล้วบัดนี้
ยิงมัน เอื้อ ไอ้เหี้ยเกมทุเรศชิบหายนั่น ว่าแล้ว ดูแล้ว มันไม่ได้เป็นเพราะฝีมือเราแน่หรอก มันเป็นเพราะเน็ต
เฮ้ยเอ
มันเป็นเพราะเกมกาก
อ
หนีละ
มันเป็นเพราะเกมกาก
ตายโดยไม่รู้ตัว
ใช่ เกมกากเกิน
เฮ้ย
แล้วก็ตายตามกันไป
แอบต้นไม้ก่อน มันน่าจะวิ่งเข้ามาชาร์จ เพราะว่ามีไอ้บอ ยิงแรง นายเอเคน่าจะแรง น่าจะยิงโต้กับมันได้ เกาะสองด้วย
ต้องมาดูว่าสาวเขียวจะรอดหรือไม่ สรุปไม่รอดนั่นเอง
โอ้โห
โอ้เย่
แรงกว่าไหม ดูก่อน
เป็นอีกครั้งที่เฟล
อีกไหม เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย เป็นเกม